บางครั้งลูกที่เรารักที่สุด กลับเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกหมดหวังที่สุด แต่รู้ไหมคะ ในสายตาของอัลลอฮ์ไม่มีคำว่าหมดหวังสำหรับคนที่ยังขอดุอาด้วยหัวใจที่แท้จริง ลูกที่ห่างจากอิสลามในวันนี้ อาจกลายเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ที่สุดในวันหน้า ถ้าแม่ยังไม่หยุดที่จะขอดุอาให้กับลูก อย่าได้หมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ แท้จริงอัลลอฮ์อภัยโทษแก่บาปทั้งมวล ลูกของคุณไม่เกินการชี้นำของอัลลอฮ์ ไม่มีใครอยู่ไกลเกินกว่าที่อัลลอฮ์จะพาเขากลับมาได้ แค่แม่อย่าหยุดขอดุอา ขอตอนละหมาด ขอตอนตื่นตะฮัจญุด ขอตอนน้ำตาไหล เพราะอัลลอฮ์ได้ยินทุกเสียงที่ออกจากหัวใจของแม่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ก็ยังเฝ้าขอดุอาเพื่อชี้นำใจคนที่เคยเป็นศัตรูของอิสลาม แม่อย่าได้หมดหวัง เพราะแม้แต่อุมัรที่เคยตั้งใจจะฆ่าท่านนบี ยังกลับใจได้เพราะดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านเคยกล่าวว่า โดอาคืออาวุธของผู้ศรัทธา ถ้าหัวใจลูกยังแข็ง จงส่งโดอาไปให้ละลายหัวใจนั้นในเวลาที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด จุดสมดุลของแม่ที่ศรัทธา ไม่ใช่การคาดหวังผลลัพธ์ในทันที แต่คือการไม่หยุดขอ แม้ยังไม่เห็นผล และจงขอความช่วยเหลือด้วยความอดทน และการละหมาด แม่บางคนไม่เคยมีคำพูดใดที่ลูกจำได้ แต่น้ำตาของเธอในละหมาดจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงจดจำไว้ในลิขิตของลูก อัลลอฮ์เปลี่ยนใจได้แม้ในวินาทีสุดท้าย และหัวใจลูกอยู่ในการควบคุมของพระองค์เสมอ เพราะฉะนั้นแม่ต้องเชื่อมั่นว่าทุกโดอาไม่มีคำว่าเปล่าประโยชน์ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่ใกล้ และทรงตอบรับคำวิงวอนของผู้วิงวอน ลูกที่หลงทางยังไม่จบทางค่ะ ตราบใดที่แม่ยังโดอาให้ในเวลาที่สุญูดและยังมีคำขอโดอาในทุกการละหมาดของเธอค่ะ อินชาอัลลอฮ์